น้ำสต๊อกตัวเนี้ยน้ำเปล่าแท้ๆเลยอ่ะมันต้มก็อร่อย พวกนี้มัน มันมีข้อเล็กๆๆๆๆถ้าคุณเขี่ยเขี่ยผงออกตาออกออกออกหมดนะ คุณก็เด็ด ครับสวัสดีครับผมชื่อสมชายตั้งสินบุญชัยครับผมชื่อชื่อเล่นชื่อจิ้งจกครับเราอยู่ที่นี่ เพราะว่าพ่อผมเคยอยู่เมืองจีนลำบาก ช่อนนึ่งซีอิ๊วเนี่ยผมก็สอนแบบเป็นเป็นวิทยาทานให้คนคนที่จะทำมาอาชีพเนี่ย เอาปลาช่อนนึ่งซีอิ๊ว ปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วมันเป็นเบสิก มันเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานเนี่ยแต่ คุณคุณจำเอาไว้เลยนะคุณกับผมเนี่ย คุณเป็นเชฟภัตตาคารร้านนี้ผมเป็นเชฟภัตตาคารนี้โอลาโอลาทำกันนะอาหารอย่างเดียวกันนะ ให้คนนะไม่เหมือนกัน แต่ละชิ้นนี่แต่ละเผ่าพันธุ์อ่ะแต่ละแหล่งอ่ะไม่เหมือนกัน คนอีสาน กินตัวแบบหนึ่งคนเหนือกินตัวแบบหนึ่งคนใต้จะกินตัวแบบหนึ่ง มาจากทุกอย่างมาจาก อาหารการกิน กุ้งปลาก็เหมือนกัน อยู่ที่แหล่งน้ำ มีมีคนหนึ่งอ่ะเขาอยากจะศึกษาแตกฉานเลยเขาว่าดูต้องห้าสิบครั้ง พอโทรมาทำไมไม่เหมือนเฮียจกทำเฮียจกกักไว้เปล่า เพราะบางคนมันมักง่าย เอาน้ำก๊อกทำน้ำสต๊อกก็คนละรสแล้ว อันที่สองเวลาต้มไม่ตักฟองออกก็คนละรสอันที่สามเลือดมันเยอะบางทีโครงไก่หรือโครงกระดูกเลือดมันเยอะ ไม่ใส่เกลือเพื่อ ไปไปกดเฮโมโกลบินขึ้นมา ผมก็ต้องไปตลาดมักกะสันที่รถไฟแต่เช้าเลยตีสี่ตีห้าหรือบางกอกน้อยพวกชาวชาวบ้านแบกแบกไข่อะมาไข่เป็ดไข่ไก่เพราะพวกนี้ธรรมชาติพวกทุกวันนี้เราซื้อไก่ไก่เข้าห้องเย็นทั้งนั้น พูดแบบหยาบๆเลยนะ ผัดใบกะเพรานะ กูยังเกาหัวเลย ผัดได้ไหมผัดได้ แต่อร่อยอร่อยสู้เจ้าอีกเจ้านึงเจ้านี้ไม่ได้เพราะเขามีเทคนิคเคล็ดลับ คือพี่พี่เข้าใจลึกๆว่าการที่ทำกับข้าวถ้าทำสิ่งที่เราถนัดแล้วรู้แตกฉานนะ ผมว่าไม่แพ้เขา